อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆนะครับเช้าวันที่เท่าไหร่เนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเช้าวันที่5นะครับวันที่5สำหรับการเดินทางนะครับในคลิปอีสานทัวร์นะผมอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับมาถึงเมื่อคืนนะฮะประมาณสักประมาณทุ่มเศษๆนะครับก็ติดต่อเช่าสถานที่แล้วก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็หาข้าวกินนะครับเมื่อวานวิ่งยาวเลยนะครับประมาณ300กิโลได้ตั้งแต่ท่าอุเทนแล้วก็ยาวมาเลยนะครับ ก็ขับรถไม่เร็วครับขับรถเรื่อยๆครับก็เลยใช้เวลานานนิดนึงนะครับแล้วก็จอด แวะดูธรรมชาติดูอะไรไปเรื่อยๆนะครับก็นะครับพาไปดูบรรยากาศริมโขงนะฮะฝั่งตรงข้ามประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันนะฮะ วันนี้ผมนอนริมโขงมา3ที่แล้วนะ อุบล นครพนมแล้วก็นี่คือหนองคายจังหวัดที่3นะครับดูบรรยากาศนะครับ ฝั่งตรงข้ามคือเวียงจันทร์นะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวนะฮะ ส่วนผมอยู่ที่อำเภอเมืองหนองคายนะครับ เช้าๆนี่จะหมอกเมื่อวานหมอกเยอะกว่านี้นะ เมื่อวาน7 โมงกว่าก็หมอกเยอะกว่านี้เลยนะครับตอนนี้ 6:50 แล้วนะครับ 6 โมงเช้านะฮะ นี่บรรยากาศเช้าๆที่หนองคายนะครับอำเภอเมืองนะฮะ โน่นก็น่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ สะพานมิตรภาพไทยลาว นะครับ โอเคเดี๋ยวผมแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับผมจะออกเดินทางไปที่ลานพญานาคนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรแลนด์มาร์คนะครับของ จังหวัด หนองคายโอเคเดินทางต่อครับผม นี่บริเวณเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จังหวัด ขอนแก่น ใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ บริเวณนี้จะมีวัว มีวัวเยอะมากเลยนะครับ หญ้าเขาจะเยอะนะ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับตกเลย ผมแวะข้างทางที่ผาสละโสดนะครับ นี่บรรยากาศฝนตกปล่อยๆนะครับ คอนสารนะครับชัยภูมิแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ มุ่งหน้าไปทุ่งลุยลายนะครับ ไปเยี่ยมพี่ที่รู้จักกันนะ อีกประมาณ 30-40 โลนะครับ ตอนนี้ผมไม่เคยไปบ้านพี่เขานะ กำลังรอให้เขาติดต่อมาอยู่ครับ ถ้าไปผิดนี่ก็คือชีวิตเปลี่ยนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ติดต่อเจ้าของบ้านได้แล้วนะครับ ปักหมุดไปที่โรงเรียนวัดบ้านทุ่งลุยลาย อย่างนี้ไปประมาณอีก 16-17 กิโลเมตรนะครับ ถ้าติดต่อไม่ได้ผมปักหมุดไปนู่นเลยนะ ไกลอีกไปประมาณอีก10 กิโลเลย ซึ่งอยากค่อนข้างจะเสียเวลามากเลยนะครับ ดีที่เขาติดต่อมาพี่เขาติดต่อมานะครับ ไม่งั้นจะเสียเวลาแน่ๆครับ ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วนะเริ่มมืดแล้ว ถ้ามืดมานี่สายตาผมไม่ค่อยดีนะครับกลางคืน ทุ่งลุยลาย ตำบลทุ่งลุยลาย อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมินะครับ นี่คือบ้านอาจารย์ปู่นะครับ บรรยากาศดีมาก ผมขับขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ภูเขานี่สวยงามมากเลย ที่ดินแบบสวยๆนั่นเลยนะครับ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ข้างหลังก็จะเป็นสวนข้าวโพดของแกนะครับ โอ้บรรยากาศ มันเหมือนอยู่หุบเขาเลยเนาะ แม่นปะ
ครับ
บรรยากาศสิเนาะ
ครับผม
โอ้
อยู่ไหนล่ะ หอดแล้วนี่นุ้ยอยู่เนี่ย นุ้ยอยู่นี่ คุยกับแกดิอ๋อ
ให้เน็ตป่ะ ฮัลโหล นี่คือบรรยากาศทุ่งลุยลายนะครับ ข้างหลังก็คือ ฝั่งโน้นจะเป็นเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ แล้วก็แถวทุ่งกระมังนะ ทุ่งกระมังนะครับ ชัยภูมินะครับอำเภอคอนสารนะครับ
มือนึงก้อยมือเงินเนี่ยหาปลาก้อยให้เพื่อนครับก้อยปลาก้อย
นี่ปลาเรา มีปลาอะไรบ้างอาจารย์ปู่ครับ
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนจากบ่อเราเองเลย
จากบ่อละเองปลาช่อนปลาบูมีหมดเลย
ปลาช่อน มีหมดเลย โอ้โห นี่กับแก้มชั้นดี นี่ตัวนี้มันไม่ต่ำกว่า100-200
อยู่ใน
บาทเลยนะเนี่ย
โอ้แพงกันอยู่ในกระชังเปลี่ยนอยู่เนี่ยแต่ดูนะกระชังในบ่อน่ะ
ตักก็ไม่ยากบ้านตักตัวตัวแล้วว่าอะไร
ฮะมันก็
ตักก็ไม่ยากเพียดอกตัวตัวแล้ว
เอาก็
รีวิวเนื้อปลานะครับ
มันมีกับแก้มเงินแล้วมีเงิน
นี่แหละครับ
มันมีโคกอยู่กูลืมไปกูซื้อมาให้มึงในรถแต่โคกอ่ะ
ต้องการเลย
ยางไปเอาไปประตูไม่ได้ล็อกหรอกไม่ใช่อีก ประตูไม่ได้ล็อกหรอกเปิดเอาเลย น้องสาวคอยหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
น้องสาว คนเล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มูเพิ่งมา
ครับ
จากหนองคายคน
พี่ว่าจะว่ากันติ
อันนี้มาจาก
แล้วมอไซค์ขนาดไหนนะ
อันนี้มาจากผู้มาขี่มอเตอร์ไซค์มา ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนไหนไม่รู้
จากอุบล
จากอุบล
นครพนม บึงกาฬ อุดร หนองคาย ขอนแก่น อุดร
ปั่นเครื่องไว้เลย
จะหาซื้อที่อันนี้อยู่นะนี่แหละ
ไม่ซื้อแล้วให้รถ
อะไรที่อันนี้ก็อยู่แล้ว ซื้อผูกกระต๊อบอยู่ บรรยากาศดีมากครับชัยภูมินะครับนะ รีวิวปลาที่ปลาจากสระของอาจารย์ปู่เราเนี่ย
ปลาจากสระ
อ๋อ
นี่ปลานวลจันทร์ปลานิลปลาตะเพียนปลา
ไข่ครับ
ปลาไข่อยู่นี่โอ้โห
ปลาธรรมชาติไอ้นี่นะ อยู่ในกระชังเต็มเลย
น้ำจิ้มก็อร่อยเนี่ยเลย
แต่ไม่มีคนทำให้กินในนั้นเลย มันจะลาบไม่ไหวเมื่อยคือท่านลาบ มันนั่งครับ
เป็นไงบ้างครับแซ่บปะ
แซ่บมากเลยครับอร่อย
ก็ต้องแซ่บแล้ว
อันนี้คือปลาฟรีนะ
ปลาฟรีอร่อยมาก
ไปซื้อตลาดเนี่ยไม่ต่ำกว่า200 2ตัว300 บาทเลยนะเนี่ย นี่แบบจากสระเราเนี่ยโอ้โหนี่ยังมีย่างอีกนะเนี่ยเมื่อกี้ เต็มกระชังเต็มนั่นเลยนะของบานแหนะ
ไข่อร่อยมาก
มันมีเนื้อกินแล้วมันนอก
กินได้ เดี๋ยวผมแวะเป็นเนี่ยฝากน้องผมอยู่ ค่อยหวาน
เราลองขอจริงจัง